พาคุณผู้ชมไปดูการเตรียมความพร้อมนะครับที่จะนำแรงงานเข้ามานะครับในส่วนของการแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานทั้งการแก้ไขปัญหาในเรื่องของฤดูผลไม้นะครับที่กำลังจะมาถึงนะครับโดยที่จังหวัดตราดครับก็มีการเตรียมความพร้อมทั้งนายจ้างนะครับที่จะนำแรงงานกัมพูชาเข้ามาโดยนำเข้ามานี้ก็เป็นตามมาตรา 64 ครับโดยเริ่มดีเดย์ตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคมนี้ นายสุเทพนะครับอาภรณ์รัตน์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษครับรักษาราชการแทนจัดหางานจังหวัดตราดได้มีการเปิดเวทีประชุมชี้แจงนายจ้างสถานประกอบการเพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับการนำต่างด้าวเกี่ยวกับการนำคนต่างด้าวนะครับเข้ามาทำงานนะครับเพื่อให้นายจ้างในประเทศนะครับได้รับรู้เกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมในการนำแรงงานเข้ามาตามมาตรา 64 แห่งพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าว พ.ศ. 2560 โดยสำนักงานจังหวัดตราดนะครับหรือว่าจัดหางานจังหวัดตราดได้มีการจัดขึ้นเพื่อให้นายจ้างสถานประกอบการผู้นำชุมชนได้มารับทราบแล้วก็เข้าร่วมเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดเวทีประชุมครั้งนี้นอกจากจะเป็นการสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการนำคนงานเข้ามานะครับกับนายจ้างที่ MOU ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ยังเป็นการชี้แจงแนวทางการดำเนินการการเตรียมความพร้อมในการนำแรงงานเข้ามาในช่วงของฤดูผลไม้ชั่วคราวตามมาตรา 64 เพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานและการลักลอบทำงานอย่างผิดกฎหมายโดยการดำเนินการมาตรการดังกล่าวจะทำควบคู่กับการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเข้มข้น ซึ่งการนำคนงานต่างด้าวเข้ามาครับก็คือสัญชาติเมียนมากัมพูชาที่เข้ามาทำงานบริเวณชายแดนลักษณะของไปกับหรือว่าตามในฤดูกาลในพื้นที่ก็จะเป็นไปด้วยความตกลงว่าด้วยการข้ามแดนระหว่างประเทศทั้งสองมาตรา 64 ใน 8 จังหวัดแบ่งเป็นสัญชาติกัมพูชาใน 4 จังหวัดได้แก่จังหวัดศรีสะเกษสุรินทร์สระแก้วและตราดสัญชาติเมียนมานะครับใน 4 จังหวัดได้แก่เชียงรายตากกาญจนบุรีและระนองซึ่งจังหวัดตราดก็มีช่วงเวลาในการดำเนินการต่อไปในระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 4 มีนาคม 2515 ก็จะมีการดำเนินการประสานการทำงานร่วมกันระหว่างประเทศทั้งด้านแรงงานกับจังหวัดพัตตะบองครับและจังหวัดเกาะกงของประเทศกัมพูชาควบคู่ไปกับการตรวจประเมินสถานที่กักตัวของแรงงานต่างด้าวก่อนที่จะทำการนัดแรงงานต่างด้าวกลุ่มดังกล่าวเดินทางเข้ามาทำงานตรวจหาเชื้อโควิด -19 และกักตัว 14 วันในวันที่ 9 มีนาคมต่อไปครับ